ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ปัญจะภูตะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร 100% 39 ชนิดโทร 02 612 2400
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับข่าวลูกทุ่งกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับตามเวลานัดหมายครับ 14 นาฬิกาผ่านทางสถานีข่าว Spring News นะครับพบกับเรา2คนผมวัชระดุลพลอยประดับและก็คุณสุภวรรณคำบุตรนะครับทีมข่าวตอนนี้ก็พร้อมประจำการแล้วเรียบร้อยนะฮะทีมงานของเรามากันพรึบเลยรวมทั้งแขกรับเชิญของเราด้วยในช่วงเจาะข่าวแล้วก็คุยข่าวครับ
ค่ะ นะคะแล้ววันนี้อัดแน่นด้วยคุณภาพเลยทีเดียวนะคะไม่จะเป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวของนักร้องในดวงใจของคุณนะคะแล้วก็ยังมีเจาะลึกนะคะเจาะไปถึงเรื่องราวของนักร้องแต่ละคนด้วยนะคะชีวิตแล้วก็รวมไปถึงอัลบั้มนะคะติดตามกันได้1ชั่วโมงเต็มอิ่มที่นี่ข่าวลูกทุ่งค่ะ
ครับ ในช่วงแรกของรายการก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับมาติดตามประเด็นร้อนๆนะครับหลากหลายประเด็นจากนักร้องขวัญใจของท่านผู้ชมนั่นเองนะครับข่าวแรกนี้เป็นข่าวคราวของคุณดาวมยุรีครับล่าสุดนี้นะครับเจ้าตัวเองถึงแม้ว่าอายุอานามจะมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเธอก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้มีคลื่นลูกใหม่ซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ในสไตล์เซ็กซี่สตาร์เกิดขึ้นมามากมายนะครับทำให้เธอต้อง
ค่ะ
speed ตัวเองทวงบัลลังก์แชมป์เจ้าแม่ของวงการลูกทุ่งโดยเฉพาะเจ้าแม่งานโชว์ให้แซงนำหน้ารุ่นน้องออกไปนะครับในเรื่องนี้มีคำตอบจากปากของคุณดาวมยุรีครับ
เรื่องรูปร่างหน้าตาไม่ว่าจะเป็นแบบ หุ่นหรืออะไรอย่างนี้เวลาออกงานไม่ได้แข่งกับใครนะแข่งกับตัวเองเราถือว่า แฟนเพลงอ่ะเขาเห็นเราเนี่ยเขาคงอยากดูเราสวยงามเห็นดาวมยุรีแต่งชุดแบบไหนคงอยากเห็นเนี่ยอันนี้แหละเป็นอะไรที่เก็บกดกดดันให้สำหรับดาวมากที่สุดเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ฉันต้องสวยตลอดเวลาฉันต้องดูแลตัวเองตลอดเวลายิ่งงานเพลงจะออกยิ่งน้องๆรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะเราก็ยังเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูเราเป็นตัวอย่างว่า เรารักงานของเรานะเราก็ต้องรักการดูแลตัวเองรักหน้าที่รักอะไรของเราต้องดูแลนะแฟนเพลงก็อยากเห็นเราสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
การเป็น
นี่ถ้าไม่พัฒนานะยังแบบว่างงๆอยู่รุ่นน้องก็แซงไปแล้วตัวเองก็ไม่มีงาน
ใช่ไม่ดูแลรูปร่างของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะแต่ต้องบอกว่าคุณดาวเนี่ยเขาเป็นนักร้องสาวที่ดูแลรูปร่างของตัวเองอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะไม่ปล่อยให้อ้วน
ใช่นะ ไม่เคยปล่อยอ้วนถึงแม้ว่าเคยจะมีลูกแล้วนะก็ลดลงมาแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยดูแลตลอดเวลา
ค่ะ เวลาออกไปไหนมาไหนพี่แกก็จัดเต็มตลอดนะ
ไม่มีแบบว่าหน้าโล้นนะ
ไม่มี
ไม่มีดาวหน้าโล้นต้องมีแบบว่าเป็นดาวหน้าเต็ม
เอ๊ะดาวหน้ารถคุณเหมือนชื่อตลกอะไรจังเลย
<laughs> ดาวหน้าโล้นนะ
แต่เหมือนตลกอย่างไงจะกดเนาะอ่ะต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะเป็นเรื่องราวของนักร้องหนุ่มหน้าหวานค่ะวันนี้เรามีความคืบหน้าของน้องวิว ชัชวาลเกี่ยวกับเรื่องของการทำเพลงใหม่นะคะภายใต้สังกัดของ Rsiam มาให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่อยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ตึงเรืองยศพิมพ์ทองค่ะเห็นบอกว่าทางต้นสังกัดมีใบสั่งให้กับนักร้องรุ่นพี่เขียนเพลงให้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิว ชัชวาล Rsiam นะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็ตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมเพลงกันแล้วนะครับ ก็ได้นักแต่งเพลงมือดีคือพี่เวสป้า Rsiam คนเขียนให้นะครับ จากซิงเกิลที่ผ่านมาคือเพลงแฟนนอกใจจากภัยหรือแก้แค้นจนปัจจุบันนี้ก็ได้นักแต่งเพลงคนเดิมคือพี่เวสป้า Rsiam คนเขียนให้ แล้วก็ โปรดิวเซอร์ก็คนเดิมคู่บุญของผมเองนะครับอาจารย์ตึงเรืองยศพิมพ์ทองครับขอฝากแฟนเพลงให้ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ
ต้องเรียกได้ว่าการกลับมาในครั้งนี้ของน้องวิวต้องจับตามองนะเพราะว่าเต็มที่หลังจากที่ไปรักษาอาการป่วยอยู่นานพอสมควรนะครับ
ค่ะ นะคะแต่ที่แน่ๆได้คุณเวสป้าเขียนเพลงให้รับรองว่าการันตีถึงความเพราะได้แน่นอน
ใช่นะครับเพราะว่าเป็นนักแต่งเพลงฝีมือดีของค่าย
ค่ะ
RS Rsiam นั่นเองนะครับส่วนข่าวคราวนี้เป็นข่าวคราวของคุณตั๊กแตนชลดานะครับล่าสุดนี้มีข่าวแว่วๆมาว่าทางค่ายแกรมมี่โกลด์เองนะครับกำลังจะเปลี่ยนลุคใหม่ให้กับตั๊กแตนนะครับหลังจากที่อัลบั้มชุดที่ 7 นี้มีการเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมไปบ้างแล้วก็มีคนแอบกระซิบมานะครับว่าแกรมมี่กำลังจะเปลี่ยนโฉมของตั๊กแตนให้เป็นสาวเซ็กซี่เปลี่ยนสไตล์การร้องเปลี่ยนแนวเพลงนะครับเมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้หนาหูมากขึ้นแฟนคลับของเธอออกอาการจะไม่พอใจนะครับว่าไม่อยากให้ตั๊กแตนนั้นเปลี่ยนแนวครับวันนี้ออกมายืนยันจากทางทีมข่าวข่าวลูกทุ่งนะครับว่าตกลงแล้วเธอจะเปลี่ยนแนวร้องแนวแต่งตัวในอัลบั้มชุดหน้าเหมือนกับที่มีข่าวนี้หรือไม่
จริงๆแล้วเพลงของตั๊กแตนก็คือยึดลูกทุ่งมาตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกจนถึงตอนนี้ชุดที่ 7 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงพิเศษอะไรต่างๆ ก็เน้นลูกทุ่งหมดเลย ส่วนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มไปทางแนวอื่นบ้างหรือเปล่าเนี่ยก็คงต้องแล้วแต่ทางค่ายเช่นเดียวกันนะคะ ว่าทางค่ายจะ จับตั๊กแตนหันไปทิศทางไหนค่ะ ส่วนตั๊กแตนถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำงานเนี่ยก็คือถ้าได้โอกาสดีๆเนี่ยรับหมดค่ะทุกหน้าที่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเพลงของตั๊กแตนเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเธอจะมีเพลงเร็วสักเพลงหนึ่งขึ้นมากระชากให้มันดูแบบว่าหวือหวานิดนึงก็
ค่ะ
ไม่เร็วนะ
ก็ไม่แปลกนะเพราะเป็นการดึงดูดคนดูหน้าเวทีด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เขาแข่งกันเรื่องของการโชว์
ใช่ การโชว์การเต้นการร้อง
เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ต้องบอกว่าหลังจากที่สาวคนนี้ออกอัลบั้มชุดที่7ออกมานี่ค่อนข้างที่จะหวือหวาจริงๆนะในเรื่องของงานโชว์เสื้อผ้านี่ดูเซ็กซี่ขึ้นเยอะเลยอะ
ครับ ใช่ คือในอัลบั้มเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอไปอยู่งานโชว์เนี่ยเหมือนกับ
อ่า
มันเหมือนคนละขั้วแต่นี้เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
อ่า
ถ้าเอางานโชว์มาใส่ไว้ในอัลบั้มให้มันดูแบบมีสีสันหวือหวาอะไรขึ้นมาเนี่ยคือเปลี่ยนการร้องเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนแนวเพลงไปเลยเนี่ยแฟนๆจะว่ายังไงบ้าง
อ่า อืม
ก็ต้องติดตามนะฮะว่าในเรื่องนี้ความเคลื่อนไหวในอัลบั้มชุดหน้าของตั๊กแตนชลดากับรายการข่าวลูกทุ่งอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งข่าวหนึ่งกระแสเลยดีกว่านะคะซึ่งถือว่าก็มาแรงเลยทีเดียวนะสำหรับลิเกสวยนักร้องสาวจิ้งหรีดขาววงเทวันค่ะซึ่งล่าสุดก็โดนข้อหาแอปเด็กตลอดโอ้โหนะคะเรื่องนี้เจ้าตัวได้ยินแล้วจะว่ายังไงลองไป ฟังจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
ไม่กลัวค่ะ ถ้าแอปเด็กแล้วมีงานแอปไปเลย เห็นไหมคะรุ่นพี่ๆที่เขายังแอปอยู่เขาก็ยังหากินได้อ๋อพี่เห็นหลายคนนะอันนี้นะอาทิเช่นไม่บอกว่าใคร แต่ชอบอ่ะชอบพี่เขาน่ารักแล้วว่าเขายังอยู่ในวงการนี้ได้ เราก็ควรจะทำให้ได้อย่างนั้น ถ้าทำได้อย่างเขามันสุดยอดมากเลย เราค่อยๆตามไป เอาว่าถ้ายืนอยู่บนจุดตรงนี้ได้ เราก็ต้องทำตัวให้มัน ให้อยู่ตรงนี้ให้ได้ ให้มันร่วมสมัยให้ได้ ถ้าคุณไปทำตัวแบบอุ้ยแก่แก่แล้วแก่เลยไม่เอามันหากินไม่ได้ เชื่อเสียงคุณต้องดูด้วยว่า เฮ้ยตอนนี้คุณอายุเท่านี้แล้ว คุณแต่งตัวแก่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดูแลตัวเองให้ดีให้ดูดีตลอดเท่านั้นเองจบค่ะ
ตกลงว่าแอปมะ
คือเขาบอกว่าเราก็ต้องทำตัวให้มันร่วมสมัยอะไรแบบนี้ให้ตัวเองดูดีดูแลตัวเองอย่าเรียกว่าแอปเด็กแล้วกันทำตัวให้ร่วมสมัย
อืม ให้ร่วมสมัยครับ
คือมันก็คล้ายๆ
เป็นศัพท์ใหม่ร่วมสมัยกันดีกว่าเราอย่างนี้นะฮะพูดถึงเรื่องราวของเด็กๆแอปยังไงแล้วไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ดีกว่า
เราทำตัวให้ร่วมสมัย นะคะน่าจะถูกอกถูกใจหลายๆคนที่ชอบแบบว่ามีแฟนเด็กดีไหม
ใช่
นะคะเพลงนี้ใหม่ล่าสุดจากคุณดาวมยุรีนะคะส่งท้ายเบรกนี้กันเขาหาว่าฉันชอบเด็กแล้วเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อข่าวลูกทุ่งค่ะ
เขาหาว่าฉันชอบเด็กเหรอ ไม่นี่ ฉันเปล่านะ
คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็กอันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะชะจะไม่ได้เฟกอยากรู้ถามเด็กสิคะอยากรู้ถามเด็กดูนะอ่ะไม่เอาไม่พูดอยู่ดีๆดูดีดันโดนข่าวเช้า เรื่องราวความรักกระฉูด ฉันชอบเด็กอายที่สุดได้โปรดหยุดนะความสงสัย อยู่ดีๆเด็กๆดันเดินมาทัก มาซบปากซบแขนซบไหล่ จะคิดมากอิจฉากันไม่ได้เด็กคงอุ่นใจถ้าได้อยู่ใกล้เรา คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน จะว่าไปละบางทีก็เหงา มีคนรู้ใจอ่อนกว่าก็ไม่เบา มาหยอกมาเย้าเอาใจกระนุงกระนิ่ง ตบมือข้างเดียวคงไม่ดังเพราะใจฉันยังเฉยๆนิ่งๆทำไงได้เด็กๆชอบมาสุงสิงข่าวจะจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็ไม่รู้นะ
พี่ครับคุณพี่รู้ไหมเวลาอยู่ใกล้รู้สึกดีจัง อยากชวนพี่ไปเดินห้างกินข้าวดูหนังสักครั้งได้ไหม
จะดีหรอ
มีเวลาจะพาไปฟังเพลงบรรยากาศกันเองผมอยากให้ไปโทรพี่ทุกวันได้ไหมผมน่าถูกใจคุณพี่จริ
จะดีหรอเดี๋ยวเป็นข่าวนะ
งๆ
เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็กอันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะชะจะไม่ได้เฟกอยากรู้ถามเด็กสิคะอยากรู้ถามเด็กดูนะอ่ะไม่เอาไม่พูด จะดีหรอเดี๋ยวสื่อเห็นแล้วเป็นข่าวนะ คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน จะว่าไปละบางทีก็เหงา มีคนรู้ใจอ่อนกว่าก็ไม่เบา มาหยอกมาเย้าเอาใจกระนุงกระนิ่ง ตบมือข้างเดียวคงไม่ดังเพราะใจฉันยังเฉยๆนิ่งๆทำไงได้เด็กๆชอบมาสุงสิงข่าวจะจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็ไม่รู้นะ อายุยังไม่ถึง30ถ้าหยิบกินได้คงหยิบกินละเด็กๆละมาจ่ามาจ้าถ้าเป็นคุณหลานแล้วจะทำยังไงอะไปที่ไหนชอบมาเดินเกาะแขนอาจไม่ใช่แฟนแต่ก็หวั่นไหวอะใกล้เด็กอะมันชื่นใจรู้สึกอ่อนไหวลงไปทันตา เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็กอันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะชะจะไม่ได้เฟกอยากรู้ถามเด็กสิคะอยากรู้ถามเด็กดูนะอ่ะไม่เอาไม่ เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็ก